อ่ะพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีตอนสวยๆเนาะจ้ะเนาะเต้นออกเบิดละยายเอ้ย มายกปลาน้อยจ้ะนี่ ปลาน้อยปลาป้อหมกละจ้ะนี่ปลาบ่ตัวใหญ่ น้ำบก นี่ มานกนกอยู่หน้ายาย <laughs> หน้าพี่นาง
เอาง่ายบายแล้วมื้อนี้ที่ไม่แต่ป่าสนะ
บ่แม่นมันออกแล้วบ่ยาย
ถุงไม้ได้ล่ะ
ถุงไม้หั่นแหล้วบ่แม่นมันออกได้บ่คือมันมาซ้อกัน
มันมาซ้อกัน
ม่อมก็ลงมาจัน อันนั้นแม่นอันอยู่ในซ้ำแม่นอัน พี่นางเรายก
มันยกได้จะค่อยทายตัวย่ำได้ได้หลายจะทาย
ย่ำใดได้หลายจังทายตีย่ำใดได้หน่อยบ่ทายตี สร้างภาพบ่
ถ้าน่ะช่วงแบบเบียร์มาเลย
นี่จัน ปลาน้อยมันก็บ่ถือปานใดปลาปลาอึดปลายาก ยายมายกให้จักบาทดูล่ะยาย
มันจะท่านถึงไป
นี่จะน้ำไหล อันทางนี้เป็นปลาสะดุ้งใหญ่นี่เป็นสะดุ้งใหญ่ <laughs> หน้าเจ้าของจ้ะนี่ หน้าอาย
ถือเด้อ
ถือเด้อถือเด้อถือโซ่ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแหน่ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ มื้อวานนี่แม่นเลี้ยงกล้วย เอาจ้ะ
พอบ่ถือเลยล่ะ
ถืออยู่ถืออยู่ เด้พี่น้องเด้ มันสิตักให้เบิ่งจ้ะ
ทายเด้อ
จ้ะ ได้บาทแล้วเท่านี้ก็เอาเนาะปลาอึดปลาอยาก
มาได้ได้ไหม
เอากำลังยกอีกจ้ะนี่ ยกรู้บ่ได้ ถือบ่เที่ยวนี่ เอาถืออยู่เก้าไปแม่ลูกเก้าเก้า มาเอาเนี่ยตักแม่สีไทยอัน อันนี้ให้เบิ้งลูกเร็วเร็วเร็ว เอาจ้าถืออยู่บาทนี้ถือถือถือ
เอานี่นะขันตัก
นี่นะขันนะลูกนี่นะขันนะขันตักใส่กระคู่นี่นะ
จะดูจังมัน
อืม
ยกสามยกห้าบาทตัวนี้มันก็เลยหมก
ถืออยู่จ้านี่ จังสี่ก็เป็นตามันอยู่เอาให้เบิดกูโตลูกเอาให้เบิดกูโต ระวังหัวสักลงน้ำเด้อเลิกอยู่เด้
ตัวมันค่าจะเอาเอาตัวมันมาค่าเออ
อืมหืม
ไหวว่าโยไปปล่อย
โอ้ยยกก็มายกเถอะแม่พี่เอ้ยโทรเอิ้นผัวเจ้าเถอะแม่
ก็ไม่ยก ปวดเยอะ
เอิ้นไผผัวอยู่หน่อย
เพื่อนถามมัน
จ้างเราก็บ่มา
มันเต็มพวกพี่ออก
ถือกอยู่จ้ะนี่ ถือกอยู่
เดี๋ยวจะนอนมันยกอีกคนนึงกำลังถึงมา ไป
โอ
ซ่อนจะได้กันไปเพื่อเพื่อ
้ บัดนี้ได้หลายอยู่เว้ยบัดนี้
ไปใกล้
หลายๆก็นั่น
อยากได้หลายกว่านี้อยู่มันบ่ได้
สาขยายไปได้หลายก็นั่นในเพียง
เด้ เด้ บาทเท่านี้ก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
ปลาอึดปลาอยาก
เอาลงไว้ กัน หมูคือมาถือกินหยัง
จ้ะเพิ่นสิคั่วได้บัดนี้นะ คั่ว
นี่
ตัดหัวคั่วเกล็ดออกพร้อม ตัวน้อยๆก็แต่มันดูเด้อ อยากแล้วเร็วบ่ยายแขน เอาไปเป็ด
บ่เสียดาย
เสียใจ
เสื้อสิยกได้เนาะ ปลาอึดปลาอยาก
คั่วเฮ็ดส้มปลาน้อย
เออเว้าเป็นตาแซ่บอยู่ท้องดีกินได้แล้วสมปลาน้อยเนาะ
หืม
พิถีพิถัน
เฮ็ดไหม เฮ็ดไหม
แล้วสิเฮ็ดดีตัดหัวแล้วก็ไปไปหมกคั่วเกล็ดพร้อมเอาขี้ออกพร้อม
หมกไปขาย
ก็จะมาหมกไปขายตอนมกอีเดียว
ขายก็สิซื้อคันเฮ็ดดีปานนี้
หมกละซาวบาท หน่อย
ได้ยินบ่พี่ ขายก็สิซื้อคันเฮ็ดดีปานนี้นะ
ตัวใหญ่ๆสิบ่เรียกบ่ลงสา
โอ้ยใหญ่เพิ่นไปลงสาหลายเพิ่นลงหลายไปแห้งแล้ว
ลง
เอาไว้ให้พี่น้องมาซอดหั่นบ่ นั่นจ้ะ สิแล้วง่ายบ่ล่ะนี่
บ่แล้วง่าย
เออบ่แล้วง่ายก็เฮ็ดไปอยู่นี่ล่ะอยู่ห่มดอก
ไป
พุ่นจ้าจ้าจ้าอันบักใหญ่ พุ่นป้าหน่อไม้อันที่เคยมาถ่ายให้เบิ่งแล้วจ้ะนี่
คือไว้บ่อยู่ มันไปไส สิไป
โอ้ตัวไวไปซีเบ็ดพ่อบุญไปบ่ นี่จ้ะอันนี้มันสะดุ้งใหญ่ มันบ่ถือดอกจ้ะนี่
คือแดงแฮง
เฮ็ดงัวเฮ็ดหยัง
อันนี้มันน้องเก่านี่
เอาก็ไปลงมาสิล่ะ มันนั่ง มันนั่งอยู่
ไปเฮ็ดงัวแล้ว
น้ำบกแล้วจ้ะน้ำแกงบกแล้ว
บ่อีเก้าอยู่เอิ้นเอาพ่อแดงเก้า
เอิ้นไปยังพ่อแดงนะ
เอิ้นลงมาหน้า
เราเป็นเมีย
โอ้พอเล่าเฮ็ดงัวเราอยู่เราคั่วงัวเราอยู่
ถ้าเป็นเมียบดหญ้าบดหยัง
เราสิลงมาอยู่
อืมจักน้อยเราก็ลงมาดอก จังถ้าเบิ่ง อีกเนาะจ้ะจังถ้าเบิ่งอีก